สี่ จุดพลาดที่ทำให้ JD พัง และระบบ HR ก็พังตาม หนึ่ง. Copy ของคนอื่นมาใช้ เพราะคิดว่า JD ก็เหมือนเหมือนกันทุกบริษัทนั่นแหละ แต่ลืมไปว่าธุรกิจของคุณเนี่ยไม่เหมือนใคร ผลก็คือหน้าที่ไม่ตรงบทบาท พนักงานทำงานไม่ตรงเป้า สุดท้ายต้องสั่งใหม่หมด เสียเวลา HR และเสียแรงคน สอง. เขียนเยอะเกินไปจนไม่รู้ว่างานหลักเนี่ยคืออะไร บาง JD มีทุกอย่างตั้งแต่ถ่ายเอกสารยันประชุมกับผู้บริหาร ผลก็คือคนทำไม่รู้ว่าจะโฟกัสตรงไหน หัวหน้าก็ไม่รู้ว่าจะประเมินจากอะไร สุดท้ายทำทุกอย่างแต่ว่าไม่มีอะไรดีสักอย่างเลย สาม. เขียนไม่สอดคล้องกับบทบาทระดับของตำแหน่ง พนักงานระดับ Officer แต่เขียน JD ออกมาเหมือนระดับผู้จัดการ หรือผู้จัดการแต่ JD ยังทำงานปฏิบัติแทนลูกน้อง ผลก็คือคนทำงานสับสน บางคนหมดไฟ เพราะรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ทำงานในระดับที่ถูกคาดหวัง สี่. ไม่เขียนผลลัพธ์ที่คาดหวัง นี่คือจุดพลาดที่ทำให้ JD กลายเป็นกระดาษเปล่า เพราะมีแต่หน้าที่ แต่ไม่บอกว่างานนี้สำเร็จคืออะไร ผลเสียก็คือ ประเมินผลไม่ได้ พัฒนาไม่ถูกจุด พนักงานไม่รู้ว่าตัวเองต้องเติบโตยังไง สุดท้ายองค์กรก็จะได้แต่คนที่ทำงานไปวันๆ แต่ไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไร JD ที่ดีไม่ต้องยาว แต่ต้องชัด เพราะมันคือแผนที่ขององค์กร ที่พาให้ทุกคนเดินไปในทิศทางเดียวกัน อยากเริ่มง่ายๆ ลองกลับไปดู JD ของคุณตั้งแต่วันนี้เลย แล้วถามแค่ สี่คำถามนี้ ใช่ของเราจริงไหม รู้ไหมว่างานหลักคืออะไร ตรงกับระดับเราไหม บอกผลลัพธ์ชัดเจนแล้วหรือยัง ถ้าตอบว่าไม่สักข้อ ถึงเวลาปรับ JD ให้ใช้ได้จริงแล้วค่ะ กดติดตามกันไว้นะคะ แล้วจะมาแชร์ความรู้ให้ฟังเรื่อยๆค่ะ